สบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกคนเด้อเนาะมาพ้อกับน้องอ้อมมื้อนี้กะพาทุกคนมาเบิ่งน้องอ้อมจะปอก มะพร้าวแก่เนาะทุกคนเนาะครั้งแรกที่การปอกมะพร้าวแก่มาเบิ่งว่าจะได้กินบ่เนาะทุกคนเนาะปอกมะพร้าวจะเฮ็ดขนมหวานเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งว่าจะเฮ็ดขนมหยังดีเนาะมีมะพร้าวแก่ทุกคนว่ามีมะพร้าวแก่ควรเฮ็ดขนมหยังมันถึงจะอร่อยเนาะทุกคนเม่นบอกน้องอ้อมได้เด้อเนาะแต่ว่าน้องอ้อมก็พาไว้ก่อนเนาะยังทันนึก นึกเมนูยังทันออกว่าจะเฮ็ดขนมหวานหยังดีจะเฮ็ดข้าวต้ม หรือว่าเฮ็ดขนมมุกเนาะทุกคนเนาะมีมะพร้าวนี่โอ้มะพร้าวแก่เนาะทุกคนย่าเพิ่นเอาให้เนาะเพิ่นปลูกมะพร้าวแล้วเพิ่น เอามาให้เพิ่นละเอามาปอกเฮ็ดขนมหวานเพิ่นว่า แต่ยังบ่ฮู้ว่าน้องอ้อมจะเอามาเฮ็ดหยัง ฮ่าเบิ่งในแก่แก่แท้ๆทุกคนเลยเนาะ มัน <laughs> หล่นออกมาก็เลยเอามาให้แล้วมาเบิ่งว่ามันจะ ไอ้มันจะเน่าหรือบ่เนาะทุกคนเพราะว่า มันหล่นเด้ น้องอ้อมก็บ่เคยผ่าผ่าจักเถื่อได้ทุกคนเลย มาเบิ่งว่าจะเฮ็ดขนมหวานอย่างดีเด้เนาะทุกคนเนาะ จะเฮ็ดข้าวต้มตัดหรือว่าขนมมุกดีเนาะขนมมุกใส่ มะพร้าวบ่ทุกคนมันถึงจะอร่อยเนาะแต่ว่ายังนึกเมนูบ่ออกอยู่แล้วเบิ่งมะพร้าวก่อนว่ามันจะแก่จำใดเนาะทุกคนเนาะ เอ้ย อืมครั้งแรกของการปอกแล้วนี่นะ ปอกมะพร้าวบ่เคยปอกจักเถื่อเคยแต่กินทุกคนเลย เคยแต่กินให้ให้คนอื่นปอกว่าทุกคนแล้วก็กระถากินแล้วมาเบิ่งมานี่ บ่มีแม่แล้วให้แม่แต่ละเทื่อให้แม่ปอกเนาะวันนี้สิปอกกินเองลองเบิ่ง สิได้กินอยู่บ่ล่ะทุกคนเอ้ยแต่ว่าปอกยากแท้ อ้อมก็บ่เคยปอกจักเทื่อเด้ เฮ้ยทุกคน ปอกยากเลยทุกคนเอ้ยนะ กว่าสิได้กินทุกคนแต่ละเทื่อเนาะบ่แม่นง่ายๆโอ้ยเบิ่ง เด้อเบิ่งเด้อ จะได้กินอยู่บ่มื้อนี้ สิเฮ็ดขนมหวานนะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าจะ เฮ็ดขนมหวานอย่างดีเนาะ หาแต่แนวมาเฮ็ดแต่เช้าเนาะทุกคนเนาะตื่นมาก็หาแต่แนวมาเฮ็ดเนาะทุกคน หาแต่แนว ยากๆให้เจ้าของเฮ็ด <laughs> อันนี้ก็ถือว่ายากสำหรับน้องอ้อมแล้วได้นี่ปอกมะพร้าวปอกบ่เป็นเนาะเฮ้ย คนเอ้ย ให้เบิ่งว่าสิได้กินอยู่บ่ สิได้เฮ็ดขนมหวานอยู่บ่เนาะปอกยังบ่แล้วอยู่ปานนี้ ปอกแตงเทิงแหละ <laughs> เมื่อกี้นี่ปอกหน่วยหนึ่งเนาะ โอ้ ถึงมาอยู่พูทุกคน สุกิ้งไป เออ ตอนแรกว่าสิปอกหน่วยนั่น แล้วบัดนี้เลี้ยวเห็นหน่วยนี่เคี้ยวกว่าก็เลยเอาหน่วยนี้ปอกตัวนั้นจนครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน <laughs> มาเบิ่งสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ขนมหวาน คนว่ามีมะพร้าวแก่ๆนี่เฮ็ดขนมหวานมันแซ่บ อ้อมก็บ่ค่อยเฮ็ดเนาะ น้องอ้อมเห็นแต่คุณแม่เวลามีมะพร้าวแก่เพิ่นจะเฮ็ดขนมมุก ขนมมุกใส่มะพร้าวแล้วก็ ขนมข้าวต้มตัดเนาะทุกคนเนาะข้าวต้มตัดคลุกมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่เนาะ กว่าสิปอกได้ แต่ละ เมื่อยแล้วได้นี่ มันบ่แม่นง่ายๆเลยทุกคนบอกว่า มันปอกบอกเป็นก็ ผ้าพันมือเจ้าของทุกคน อ่ะเนาะ ลูกเช้ามา ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็หาแต่แนวมา เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ เลย เฮ้ยเห็นเห็นแววแล้ว เห็นวีแววแล้วจ้าเห็นหน่วยแล้ว นี่ทุกคนได้เครื่องหนึ่งแล้ว เอามาเบิ่งว่าจะได้กินหรือบ่ สิได้เฮ็ดขนมหวานอยู่บ่มื้อนี้ ยังบ่แล้วอยู่ป่านนี้สวยแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ เออ เจ็บเจ็บมือ ทุกคนว่าควรบอกแบบใดมันง่ายนะก็น้องอ้อมบ่เคยบอกจักเทื่อได้ทุกคนเด้อ ใครมีเทคนิคในการปอกมะพร้าวง่ายกว่านี้บอกน้องอ้อมแหน่ เดี๋ยวเอาไปเผาแล้วมาปอกว่าทุกคน เป็นมะพร้าวแก่เนาะเฮ็ดขนมหวานแซ่บทุกคนเลยเนาะ เยอะ โอ้ก็ได้ โอ้ยเจ็บมือแล้วบัดนี้ทุกคน เล็บเกือบหัก เฮ็ดได้ละบัดนี้ บ่เคยปอกจักเทื่อได้ เอฟ ซี หากอยากเฮ็ดเนาะ จะเฮ็ดขนมหวานแต่ยังบ่รู้ว่าจะเฮ็ดอะไรดีนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่ง เนื้อข้างในมันจะ ไอจะมีให้น้องอ้อมหรือบ่มันจะแม่งหรือหนาวหรือบ่เนาะทุกคนเพราะว่า ข้าวมันแก่แห้งอะทุกคน อืม โอ้ย จะหนาวบ่เนาะ บัดนี้ <laughs> อย่า บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเราต้องพัดน้ำกรดมันก่อน นะทุกคนใกล้จะได้แล้วดูสิ <laughs> ใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้วนิดนึง เย้ <laughs> เย้ได้แล้วทุกคน นี่เลยจ้ะ เอฟ ซี ได้แล้วอู้หน่วยใหญ่เติบเนาะแล้วมา มีน้ำอยู่ มีน้ำมันอยู่เดี๋ยว มันอาจจะ บ อันเน่าก็ได้เนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันเลยทีนี้ <laughs> โอ้ my god กว่าจะได้ถือว่าเก่งอยู่ได้ในปอกมะพร้าวเป็น <laughs> น้องอ้อมบ่เคยปอกจักเทื่อเนาะคนแบบว่า อืมเดี๋ยว หน่วยมันเป็นยังไง แมงบ่วะ ทำมาว่ามันเนื้อมันแมงนี่ป้าน้องอ้อมน้องอ้อมปอกมาตั้งนาน ที่จริง ที่จริงบ่ปอกเลยแหละหน่วยที่สองทุกคนเลยเนาะ โอ้แล้วขูดอันนี้ออกให้หมดก่อนเนาะค่อย ค่อยเคาะเบิ่งเนื้อข้างในมันเนาะทุกคนเนาะแล้วค่อย ขนมหวานเอาเนาะทีนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันแล้วขูดอันนี้ออกเบิดก่อนเนาะทุกคนเนาะทีนี้ นี่เลยเสร็จแล้ว <laughs> มาจ้ะทุกคนมานี่ได้เวลา ปอกเบิ่งแล้วเนาะขูดอันนี้มันแล้วแล้ว อืม ว้าว
นี่นะ
โอ้
กิน
โหมันสิกินได้ละบัดนี้
กินได้
โอ้มาเบิ่งเนื้อข้างในมันทุกคน นี่ ว้าววันนี้เห็ดขนมได้ทุกคนนี่ อืมหอมมากมันไม่เน่าอ่ะอ้าวจะเผา ทุกคน
มันได้กิน
อืมจะเห็ดขนมมุกเนาะดีแก่พอดีเนื้อคักทุกคนเลย
อืม
โอ้พอดีอ่อนๆแบบนี้นะ
คือว่าปอกเอาตัวไหนมัน
อืม บอกมาเบิ่ง <laughs> ทุกคนมาถือว่าอุ้ยถือว่าครั้งแรกในการปอกมะพร้าวของน้องอ้อมนะคะ ทุกคน <laughs> เอามาเบิ่งเนื้อมันสิแก่สิเลย
มันจะอร่อยอยู่บ่
โอ้แก่แล้ว แม่มันแก่แล้ว
มันอยากมันมีนิดหนึ่ง
อืมกับ อาจับมะพร้าวอันนี้แล้วเบิ่ง อืม
อยากกิน
อืมอะไรมันมั้ง
มากินไง
เนื้อมันหวานอยู่ทุกคน ชิมเบิ่งหน้ามันก่อน
น้ำเอาไปใส่น้ำตาลขูดนะ
จางได้เป็นคนจางเลยทุกคน
อื
อืม
ม
แบบว่าพอดีทำขนมแซ่บนะทุกคน มีอีกหน่วยหนึ่งน้องอ้อมจะ บอกเราจะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคน จะ เออ บอกน้องอ้อมเนี่ยควรไปเห็ดขนมอย่างดีถึงถึงจะอร่อย แต่ว่าวันนี้บรรยากาศดีมากมีลมเย็นๆเนาะเราควรทำขนมอะไรดีจ๊ะทุกคนดูสิ อืม เนื้อของน้องไม่ได้แก่มากนะพอดีหวาน
เอามาน้ำมันจะกิน
เอาใส่น้ำตาลอย่าเผา ไม่ว่าพอดีอร่อยเลยแหละทุกคนเอ้ยอะ
ขูดใส่แน่
มาเบิกจะอย่าเห็ดอะไรไว้เห็ดขนมหวานนี่มาตรงนี้ อ่ะทุกคน
มันอยากคือ
เม่นบอกน้องอ้อมแน่เห็ดขนมอะไรดี ทำขนมเห็ดขนมมุกบ่ทุกคนอยากเห็ดน้องอ้อมเห็ดขนมมุกบ่แต่ว่ามันหลายขั้นตอนน้องอ้อม เห็ดบ่ค่อยเป็นแม่มันบ่มีมันบ่มี มันบ่มีใบเตยทุกคนเลย เห็ดข้าวต้มตัดกะ บ่แซ่บน้องอ้อมบ่มักกินข้าวต้มมันมีมะกล้วย <laughs> อ่ะ เอาใส่เพิ่น โอเคจ้ะถือว่าสำเร็จในการปอกมะพร้าวครั้งแรกของน้องอ้อมนะคะทุกคน ได้เฉยแหละ <laughs> ทำได้ด้วยอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ทำได้อะไรที่เราทำไม่เป็นเราก็ทำเป็น เรามาอยู่บ้านคุณย่าเนี่ยทำเป็นทุกอย่างกับข้าวที่เราทำไม่เป็นเราก็ทำเป็นจ้ะทุกคน อันไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็ หัดทำเพราะว่าเรามาอยู่ไม่มีใครทำกับข้าวให้คุณย่ากินเนาะเราก็ต้องทำให้คุณย่ากินนี่อะไรที่เราทำไม่เป็นเราก็ต้องทำให้เป็นนะคะทุกคน นี่เลยโอเคจ้ะสำเร็จแล้ว
มา
โอเคจ้ะทุกคน คลิปหน้าน้องอ้อมจะมาทำข้าวหนมให้ทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำวันไหนนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้บอกดูเฉยๆจ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วสวัสดีจ้า